สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาวิเคราะห์และทายผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครนครปฐมนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการเลือกตั้งที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่ง เพราะว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างเบอร์หนึ่งนี่ครับคุณสมโชคพงษ์ขวัญ จากกลุ่มสันติธรรมนะครับ เบอร์2หมอชัชวาลนันทสารจากพรรคประชาชนครับ ผมบอกเลยนะว่าเลือกตั้งครั้งนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน ถ้าเรามองแบบชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยเบอร์หนึ่งโดยคุณสมโชคพงษ์ขวัญจากกลุ่มสันติธรรมเนี่ยครับ ได้เปรียบ คุณหมอชัชวาลนันทสารจากพรรคประชาชนเนี่ยอยู่มากนะครับ จากที่ผมลงไปถามชาวบ้านจริงๆเนี่ยชาวบ้านบางกลุ่มเนี่ยอาจจะยังไม่พอใจในผลงานของกลุ่มสันติธรรมนัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวการจราจร ฝาท่อ น้ำท่วม น้ำประปาอีกหลาย ๆ เรื่องครับ แล้วก็จะมีบางกลุ่มอยู่เหมือนกันที่จะบอกว่าจะเลือกพรรคประชาชน เพราะว่าเราอยากจะเจออะไรใหม่ ๆ อยากจะเอาอะไรใหม่ ๆ คิดว่านครปฐมจะดีได้มากกว่าทุกวันนี้ครับ ผมบอกเลยว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ สูสีมาก แต่ด้วยความเก่าและมีประสบการณ์มากกว่าของกลุ่มสันติธรรมครับ กลุ่มสันติธรรมก็จะได้รับเลือกเป็นนายกเทศมนตรีนครนครปฐมอีกครั้งครับ แล้วคุณ คิดว่าใครจะได้เป็นนายกครับ ระหว่างเบอร์หนึ่งคุณสมโชคพงษ์ขวัญจากกลุ่มสันติธรรมครับ และเบอร์สองหมอชัชวาลนันทสารจากพรรคประชาชนครับ คุณว่าใครครับ